อะไรนะ
ไม่ได้เรียนนะ
หวัดดีมอมอน
สวัสดีมอมอน
โรลี่
เฮ้ยกินขนมใจสุดหน่อยดิ
โรลี่เสียงน่ารัก
กินขนมหน้าคอมนี่นะ
อืม
เด็กชาย <laughs>
เอา
มาจ่อปากเลยแหละ
เดี๋ยว
คุณเลรู้ปะคนนี้เขาเป็นผู้ชายนะคนเนี้ย
เนี่ยทำไม
โรลี่เนี่ย
เขาเล่นเปียโนอยู่ใช่ไหม
เมื่อกี้
เขาเป็นผู้ชายนะเนี่ย
เสียงลมเข้าไหมหรือไม่เข้า
อ๋อ
ไม่เข้าไม่เข้าหายใจออกที
ไม่เข้า
ใช่ไหม ใช่ไหมมอมอน
ต้องเป่าฮะต้องเป่า ต้องปล่อย
เป่า
อันนั้นเขาอันนั้นเขา
เข้าไหม
อันนั้นทำเสียงด้วยมันก็เลยเข้าเสียง
ไม่ได้ทำที่เป่า
อย่างเงี้ยหรือไปขอร้องให้เขาเล่น
ไม่
ทำไมอ่ะ
อันนี้เป่าเดียวไม่ได้ทำเสียง
ทำไมอ่ะ
พี่เขาเล่นพี่เขาไม่เล่นก็ดูเอา
แล้วจะทำไมอ่ะ
แรงเลยกินนี้
นานี้
กินป๊อกกี้รสมิ้น
อุ้ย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 
ไม่ต้องใส่
เมื่อกี้พูดอะไรนะพูดใหม่อีกทีสิ
พี่จอยรสมิ้น
อุ้ยมีคนต่อย คนต่อย
แล้วจะทำไมอ่ะ
แปลว่าผม
แล้วแกจะทำไมอ่ะ
อุ้ย อุ้ยน่ากลัว
ไม่แต่เมื่อกี้เอามาใกล้ๆ
น่ารักดี
มาใกล้ๆปากไปแล้วไอ้
มันนั่งไม่ได้อ่ะ นั่งไม่ได้
ผม
ก็